สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเห็ดปวก อยู่ใกล้ๆ เขาบ่หากินไกลเด้ หากินอยู่เลาะบ้านเจ้าของ อันนี้คือเฮือน อันนี้คือบ้านนา อันนี้ ทางนี้ก็เป็นหม่องเก็บเห็ด บ่ไกล หากินบ่ไกล มื้อเช้ามาพ้อไว้หมู่หนึ่ง ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ ก็เลยบ่ทันได้เก็บ ดอกประมาณนี้ อันนี้คือสิเก็บแล้ว มันใหญ่แล้ว แต่ก็มีเอาไปแล้วบางส่วน ส่วนที่มันใหญ่ก็เก็บไปแล้ว จ้า เออ นี่ดอกหนึ่ง นี่คือดอกตูมมัน ซุมพู้นพวมสิบาน พวมบานก็มี เพราะว่าเห็นแต่มื้อเช้านี่เราบ่ได้เก็บ มื้อเช้านี่มันดอกน้อยแฮง เหลียวบ่เห็น เหยียบมุ่นเบิดเลย นะ ฮอยเหยียบมุ่น ถือว่ากะหมู่ใหญ่เติบอยู่ หมู่นี่ได้แกงหนึ่งเลยแหละ น้อยๆ กำลังขึ้นก็มี ตะปุติปิ กำลังตะมุตะมิ โอ้ย อันหนึ่งอันจอมดอกหลุด สงสัยไก่เขี่ย เพราะว่าไก่หลาย ไก่คือสิเข้ามาเขี่ย พุ้นน่ะ อยู่ทางใต้ๆ นี่ก็มี แค่นี้แหละ ยายโฮมมี่ เจ้าสะออนนำหนูบ่ หนูสะออน สะออน เกิดมาหัวแต่สิเคยเก็บเห็ด บ้านเอิ้นเห็ดปวก หัวแต่สิเคยเก็บนี่ล่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิเก็บก่อน